สวัสดีครับ วันนี้มาตอบคำถามของเพื่อนๆหลายคนหลายท่านที่ยังไม่เข้าใจระบบ แอร์แวร์ ตอปิโด ที่ที่ผมทำนี่นะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็พยายามดูรูปภาพประกอบ แล้วก็ฟังคำบรรยายไปพร้อมนะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้มาตอบปัญหาเพื่อนๆ หลายๆคนหลายๆท่านที่ยังสงสัยอยู่นะครับ วันนี้จะมาอธิบายเพิ่มเติมอีกครั้งนะครับ นี้เป็นบ่อบาดาล บ่อบาดาลขนาด ห้านิ้วนะครับ ขนาดห้านิ้ว ห้านิ้ว ความลึก ห้าสิบเมตรนะครับห้าสิบห้าเมตรประมาณนี้ผมจำไม่ได้ไม่แม่นนะครับ แล้วก็ผมใช้ระบบส่งน้ำเพื่อต้องการให้เพิ่มความไกล ส่งได้ให้ไกลขึ้นนะครับ ผมใช้ระบบ แอร์แวร์ ตอปิโด หมายถึงว่าผมเคยลงไปหลายคลิปแล้วเพื่อนๆก็ยังสงสัยอยู่ ก็เลยอยากอยากจะมาอธิบายบอกกล่าวอีกครั้งนะครับ ความจริงนะครับ ถ้าเป็นสิทธิ์ความจริงถ้าอยากทำให้ถูกต้องเพื่อประหยัดท่อนะครับ บ่อบาดาลตัวนี้ ตรงระหว่างข้องอนี้ควรจะใช้ข้องอสี่สิบห้านะครับ สี่สิบห้าเพราะอะไร เพราะว่า สี่สิบห้าตัวนี้ มันจะมารับกับท่อตอร์ปิโดอยู่ระหว่างนี้นะครับ ต้องเอามาเทียบเคียงดูก่อนนะ เอามาเทียบเคียงดูว่า ประมาณไหนระยะไหนที่ว่าท่อมันจะใช้ใช้ไปใช้ประหยัดที่สุด ท่อจะไม่เสียไม่ต้องตัดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ที่ผมทำนี้มันทำผิดพลาดไปตั้งแต่แรก เพราะว่าเพราะยังไง ผมใส่ข้องอเก้าสิบนะครับ ข้องอเก้าสิบ ผ่านมาถึงจุดนี้ ตรงนี้ก็งอเก้าสิบอีกตัวนะครับ แล้วขึ้นมาข้างบน ไปข้างบน ก็เป็นงอเก้าสิบอีก สรุปแล้วผมใช้งอเก้าสิบสามตัว แทนที่ว่าจะใช้ ถ้าเป็นงอสี่สิบห้าครับ ตัวนี้ก็สี่สิบห้า ออกจากปั๊มก็สี่สิบห้า มันจะยิงเข้ามาหากันได้พอดี เพราะว่ามันจะไม่เปลืองข้องอนะครับ มันจะไม่เปลืองข้องอแล้วอีกอย่าง ผมทำนี้ผิดพลาดเพราะมันห่างเกินไปห่างจากบ่อ ห่างจากบ่อมากเกินไปนะครับ ความจริงก็น่าจะเอามาเทียบเคียงก่อน เอามาเทียบเคียงก่อนว่า ระดับไหนระยะไหนที่เหมาะที่สุด เพื่อว่า น้ำจะได้ไหลสะดวก ส่วนนี้นะครับส่วนนี้ ข้องอตัวนี้ ผมต่อเพื่อว่าเวลาผมเปิดน้ำไปใช้ในครัวเรือน บางครั้ง แดดมันจัด โซลาร์เซลล์ทำงานเต็มได้เต็มที่ น้ำมันจะไหลแรงมากไหลแรงมากบางทีข้อต่อข้องอต่างๆมันจะหลุด ผมเลยใช้วิธีว่า ส่วนหนึ่ง จะช่วยระบายน้ำลงสู่บ่อ ถ้าเกิดว่าปล่อยให้ไปตามท่อเต็มที่ หลายครั้งนะครับท่อมันจะหลุดข้องอมันจะหลุดเพราะว่าน้ำมันไหลแรงมาก ผมใช้โซลาร์เซลล์นะครับใช้แผงโซลาร์เซลล์ นะครับระบบการทำงาน คือว่าปั๊มจะทำงานน้อยลงหมายถึงว่า ปั๊มมีหน้าที่ ดูดน้ำ จากใต้ดิน ส่งมานี้นะครับ ส่งมา ผมเรียกว่า แอร์แวร์ ตอปิโดดีกว่านะ ส่งมานี้ น้ำใช้พลัง หมายถึงว่าปั๊มมันใช้พลังแค่ ส่งน้ำเข้ามาใส่ในกระบอกนี้อย่างเดียวไม่ได้ส่งไปในสวนนะครับ ส่งไปในสวนอาศัยแรงอัด แรงอัดบวกกับน้ำหนักของน้ำมันจะช่วยกดลง ช่วยกดลงแล้วส่วนหนึ่งอากาศที่อยู่ในในในสวนด้านบนนี้ มันจะช่วยผลักดันน้ำไปอีกทีนะครับ ขอบอกตามจริงเลยนะครับว่า น้ำไม่ได้แรงขึ้นนะครับน้ำไม่ได้แรงขึ้น คือน้ำจาก บ่อมาเท่าไหร่ก็ปล่อยออกไปเท่านั้นนะครับน้ำไม่ได้แรงขึ้น เพียงแต่ว่าการต่อระบบนี้ มันส่งได้ไกลขึ้น ปั๊มทำงานเท่าเดิม หมายถึงปั๊ม ทำงานเท่าเดิมครับเดี๋ยวผมจะขอเปิดปั๊มหน่อยครับ แดดก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าช่วง ต้นฝน ก็เดี๋ยวแดดเดี๋ยว เดี๋ยวร่มเดี๋ยวแดดเดี๋ยวร่มนะครับ ได้ยินไหมครับ เสียงน้ำ ไหลลงท่อ น้ำจะมาจาก ส่งมาจากส่วนนี้ แล้วน้ำก็จะไหลลงมาข้างล่างตกมาข้างล่าง ในขณะที่ตกข้างล่าง อากาศที่อยู่ในท่อ จะถูกบังคับ ให้ลอยขึ้นขึ้นไปข้างบน ลอยขึ้นข้างบนเพราะฉะนั้น น้ำจะไปไม่ถึงยอดนะครับน้ำจะไปไม่ถึงยอดมันจะมีลมส่วนหนึ่งต้านเอาไว้ น้ำก็ โดนบังคับจากลมและก็น้ำหนักของน้ำกดลงข้างล่างจะทำให้น้ำไหลไปที่ปลายสายนะครับ ไหลไหลไปที่ปลายสาย นี่ครับ ผมปล่อยให้ออกสองท่อออกสองข้าง นะครับ ปล่อยให้ออกสองข้าง เพราะว่าเก็บกักน้ำ ไว้ในตุ่มใบใหญ่นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ ปลายสายว่าน้ำมันแรงแค่ไหน นะครับ เปิดวาล์วก่อน นะครับ ต้องไปปิดจากฝั่งนั้นก่อนให้มันไหลมาทางปลายสายทางเดียว โอเค แม้วันนี้มันแดดน้อยนะครับแดดน้อย ปั๊มโซลาร์เซลล์ทำงานไม่เต็มที่ถ้าแดดจัดๆจะส่งน้ำไปได้ไกลมาก นี่นะครับ วันนี้แดดน้อยนะครับแดดน้อย ปกติจะพุ่งไปไกลกว่านี้ ผมไปดูจากส่วนอื่นกันว่าน้ำปล่อยไประบายระบายไปจุดไหนบ้าง เห็นไหมครับ น้ำพุ่งค่อนข้างแรงมากเลย ตอนนี้ก็แดดไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ ถ้าแดดจัดๆนี้จะพุ่งได้แรงกว่านี้ แต่ถ้าแดดจัดแล้วน้ำไหลแรง เราจะต่อสายยางแค่นี้ไม่พอนะครับต้องเปิดน้ำระบายทิ้งไปทางอื่นบ้างไม่งั้น ท่อนี้หลุดนะครับ ท่อนี้หลุด โอเคนะครับ กลับมา นี้นะครับ น้ำส่วนเกินถ้าน้ำส่วนเกินถึงน้ำไหลแรงเกินไป ผมต้องระบายนะระบายส่วนนี้ ระบายกลับไปสู่บ่อ ไปสู่บ่อนะครับ ไปสู่บ่อเดิม เพราะว่าถ้าปล่อยให้ไปตามท่อร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่อ คือมันหลุดมัน อ่าข้องอมันจะหลุดง่ายนะครับเพราะว่าผมเคยเจอมาบ่อยแล้ว คือน้ำจะไหลแรงมาก นั้นก็ส่วนหนึ่ง เพื่อลดความดันของน้ำ ก็จะระบายกลับไปสู่บ่อ กลับไปสู่บ่อเดิมนะครับ โอเคครับ